สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูอบไก่นะครับผม เอาล่ะวันนี้ผมจะมาทำอบไก่ ให้ดูกันนะครับผม อบไก่ทางเหนือนะครับผม วัตถุดิบก็มี เอ่อหอมแดงนะครับผม แล้วก็พริกป่น กระเทียม ตาไคร้ ต้นหอมนะครับผม แล้วก็ข่าครับผม ผักชีลาวนะครับผม ผักชีฝรั่งนะครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็คือน่องไก่นะครับผมสำหรับทำวัดทำอาหารอบไก่นะครับผม โอเคเรามาเริ่มทำกันเลย หั่นข่าก่อนนะครับผมระดับแรกก็หั่นไป หั่นไปเรื่อยๆครับผม พอหั่นเสร็จนะครับผมก็ใส่ในครกได้เลยนะครับผม อันดับแรก หั่นตะไคร้ แล้วก็ มาหั่นข่าต่อนะครับผม หั่นเลย หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม พอหั่นเสร็จนะผมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะผม เสร็จแล้วก็แกะกระเทียมครับผมกับหอมแดงใส่ไปรวมกันได้เลยนะผม นี่ครับผมใส่เข้าไปได้เลยนะผม แล้วก็หอมแดงนะครับผม ใส่อีกนะครับผม โอเคผมก็ ตำลงไปนะครับผม โอเคพอพอตำละเอียดนะครับผมก็ใส่พริกป่นได้นะครับผมแล้วแต่คนชอบนะผมว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่แต่ผมอ่ะกินเผ็ดนะครับผมก็เลยใช้หมดนี่เลยนะผม ใส่เข้าไปครับผม อ่า โอเคนะผม แล้วก็คลุก ทำให้มันเข้ากันนะครับผม แล้วก็คราวนี้ก็ใส่กะปินะครับผมนี่ผมกะปิ เอาช้อนมาครับผมนี่กะปิผมปริมาณแล้วแต่ผมเดี๋ยวผมใช้ช้อนหนึ่งนะผมประมาณช้อนหนึ่งครับผม ไปครับผม โอเคแล้วก็ปิด ปิดดิเพราะมันเหม็น <laughs> เอาละ คั่วแล้วนะ ตำต่อไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวผมขอ ทำแบบนี้ผมนี่ทำแบบนี้แหละ ทำเหมือนส้มตำเลยฮะ ให้มันเข้ากันนะผมเข้ากันให้มันอร่อย ทำไปเรื่อยๆนะผมให้มันเข้ากัน พอเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาไปใส่หม้อได้ครับผมให้มันเข้ากันแล้วนะครับผมโอเค อย่างแรกผมใส่น้ำมันก่อนนะครับผม ใส่ลงไป ใส่ลงไปในหม้อนะครับผมโอเค แล้วก็เปิดไฟนะครับผม โอเครอครับผม รอให้มันร้อน นี่น้ำพริกครับผม เพิ่งตำสดๆร้อนๆ อืมกลิ่นแซ่บมาก วางไว้ก่อน โอเคผมอันนี้ก็เอามาใส่ได้เลยครับผมตอนนี้ร้อนแล้ว อืมแต่ แสบจมูกเลยทีเดียวนะครับ พอใส่เสร็จนะครับผมก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะครับผม เอาละต้องระวังละ ลงไปเลยนะผม ลงไปเลย โอเคนะผมพอใส่แล้วก็คนนะผมเดี๋ยวมัน ไม่เข้ากันนะผม คนเข้าไปครับผมให้มันเข้ากันนะครับผม อืมกลิ่นแซ่บมากเลยครับผมอืมโอ้คันตาเลยโอ้โอ้ตากล้องคัน <laughs> ตากล้องแสบตาด้วย โอเคผมพอได้ประมาณ <coughs> สุดยอดสุดยอดเลย แล้วก็ <coughs> ใส่น้ำนะครับผม ใส่ลงไปเลย โอเค คนให้เข้ากันนะผมคราวนี้แหละ โอ้ยเมื่อกี้อะไรไม่รู้ เหมือนพายุเข้าเนี่ยโอ้ย สุดยอด <coughs> ต้องใส่แม็กแล้วนะผมคราวหน้านะ ต้องใส่แมสแล้วนะครับผม คนให้เข้ากันนะผม คนไปเรื่อยๆครับผม คนไปเรื่อยๆครับผม คนไปเข้ากันนะผม โอเคคนไปเรื่อยๆ โอเค เสร็จแล้วนะผมพอได้พอประมาณคนพอประมาณแล้วก็ ปิดฝาได้เลยครับผมโอ้ย ไอพอมันดูเดือดตอนนี้มาผมดูดิครับดูเดือดดูเดือดโอเคพอดูเดือดเสร็จแล้วก็จะใส่ผักเพิ่มครับผมคือมีใบมะกรูดนะผมต้นหอมนะครับผม ผักชีผักชีฝรั่งกับผักผักชีไทยนะครับผมโอเค เปิดมาครับผมดูครับผมดูเปิดมายิ่งกับพ่อมดเออ โอ้ย ผมก็ใส่ใบมะกรูดไปก่อนแล้วผมอันดับแรกโอ้ยยิ่งกับพ่อมดอุ้ยร้อน อุ้ยสุดยอดเลยโอ้ มันร้อนอะไรขนาดนี้ ใส่เข้าไป ใส่ผักให้หมดนะผม ใส่เข้าไป ใส่โอ้ร้อนร้อนใส่แบบมืออาชีพดีกว่านี่บอกแล้วที่ ใส่เอ้ผม ใส่เข้าไปอีกต่อไปก็ผักชีไทยครับผม โอ้ร้อนร้อน โอ้มันดูเดือดมาก โอเคผมใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค พอเสร็จนะครับผมใส่ผักหมดแล้วนะครับผมก็ คนนะครับผม คนเข้าไปผมอุ้ยดูเดือดดูเดือด ดูเดือดดูเดือดเลือดพลาดผมแว่นแว่นแว่นกรอบ แว่น มองไม่เห็น โอเคผม นี่ ใส่เข้าไป โอเคคนไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนเยอะอย่ามันเละ ก็ใส่ปิดไปครับผมประมาณหนึ่งนาทีก็ได้แซ่บกันแล้วนะครับผม รอ ใส่รสดีนะครับผมเพื่อ ปรุงแต่งนิดหน่อยโอเคใส่ไปครับผม โอเค ต่อไปก็ใส่ ผงชูรสนิดเดียวนะครับผมอย่าใส่เยอะนะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะใส่แค่นี้ครับผมโอเคมานี้ครับผม โรยไป พอใส่เสร็จก็ใส่ ซอสนะครับผมภูเขาแดงเขาไม่ได้จ่ายหรอกพูดเป็นงั้นนะ โอเคก็ใส่ไปครับผมนิดนึงพอ นี่ผม นิดนึงพอ โอเคก็มาใส่ใส่น้ำปลานะครับผม โอเคใส่ไปนิดนึงพอ โอเคก็คนไว้ผม ต่อไปก็มะนาวนะผม บีบใส่ไปช้อนหนึ่งพอครับผมให้มันเปรี้ยวนี่ครับผม ปรุงไป โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ชิมครับผมว่ามันรสชาติอร่อยไหมเดี๋ยวผมชิมให้ดู คนให้เข้ากันก่อนชิมนะผม ลืมลืม คนเข้าไป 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 โอเค พอเข้ากันแล้ว นะครับผมก็มาชิมกันนะครับผม โอเค ผมมาชิมก่อนนะผม นี่ครับผม ช้อนกลาง เป่าก่อนร้อนๆ อืม อืม อร่อย อืม อร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยม อืม อร่อยมากครับผม ใครขาดอะไรก็แต่งเติมได้ครับผม แต่ตอนนี้นัวมาก เอาล่ะ เรามากินกันดีกว่าครับผม อืม ใส่ครับผม จัดจานต่อไปให้สวยงามดูเก๋เหมือนอาหารห้าดาวนะครับผม ใส่เข้าไป โอ้ผักเยอะมากสุดยอดเลย อืม ใส่น้ำด้วย โอเค ได้แล้วครับผม เมนูอบไก่ บอกเลยว่าซิ่ง อืม อร่อย